ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย แล้วตอนนี้เราอยู่ในยุคกลาง ซึ่งมีคนเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดเลย ผมได้ทำการซื้อโรงเตี๊ยมแห่งนี้เพื่อที่ผมจะเปิดร้าน โอเค เปิดเลย อะ ล็อก อาชิบหายแล้วลืมซื้อกุญแจ โอเค นั่นไง นี่นี่ไงทางเข้า โอเคครับผม เราต้องทำการแกะไม้ก่อน อ่า เราลืมซื้อกุญแจเราแกะแง่จากด้านหลังก็ได้ เออ แง่ทีละอันโอ้โห นี่มันโรงเตี๊ยมหรือโกดังเก็บของวะเนี่ย โอเค เปิดประตูก่อนเลยครับ มา อืม สวัสดีทุกท่าน โรงเตี๊ยมเรากำลังจะเปิดในอีกวันพรุ่งนี้ อ้าวอะไรอะ เราเปิดประตูแล้วเท่ากับเปิดร้านเลยหรือเปล่า กับร้านที่สภาพเอ่อ น่า น่านั่งอยู่นั่นน่ะ โอ้โห พูดถึงน่านั่งมากเลย อันดับแรกนะครับ เราต้องทำการทำให้โกดังเก็บของอันนี้เป็นโรงเตี๊ยม ตอนนี้มันค่อนข้างห่างไกลคำว่าโรงเตี๊ยมมากเลยครับ อืม อืม เราจ้างคนมาได้ไหม จ้างคนมาทำความสะอาดได้ไหม ผมเริ่มขี้เกียจทำความสะอาดแล้วว่ะ นี่ครับผม อย่างอันดับแรกเราต้องหยิบไม้ม็อบมาเลย อ่า เราทำความสะอาดให้หมดครับ เออ นี่ครับผม อะไรเขอะๆบนพื้นนี่เช็ดให้หมด เออ ผมเห็นละ พวกนี้ผมว่าผมไม่นี่แน่ ผมเอาผ้าคลุมดีกว่า เออ นี่เขาเรียกโปะโปะ นี่แล้ว โอ้โห ดูสะอาดขึ้นเยอะ หรือเปล่า เออ สะอาดครับ มันน่าจะสะอาดขึ้นนั่นแหละ โอ้โห โรงเตี๊ยมเรา ดูดีขึ้นเยอะครับผม เออ บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดก็ได้ครับ เราแค่เอาผ้ามาปิด โอเค เปิดมาห้องนี้มีอะไร หืม โอเคครับ เหมือนจะเป็นโต๊ะบริหารนะครับผม จ่ายเงิน ยี่สิบห้า บาทเพื่อซื้อถังขยะ เอาเลย โรงเตี๊ยมมันก็ต้องมีถังขยะหรือเปล่าวะ นี่ โอ้โห มันจะ จะดูฟุ้งฟิ้งเลยขนาดนั้นวะนะ เนี่ยในถังขยะเราอะ เอ้ย โดนโกงวะเนี่ย เอ้ย โอเคครับ งั้นเราช่างมันก่อน เรา ก่อนเดี๋ยวเราต้องซื้อเบียร์นะครับ มันให้เราซื้อเบียร์ นี่ครับผม เราทำการซื้อเบียร์ ห้า ห้าอันเลย เออ ใน Delivery โอ้ที่นี่มีระบบ Delivery ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ แล้วเอาเอามาเก็บไว้ โอเคครับ ไหนวะ ไหนอะ <laughs> ไหนอะ อุ้ย ข้างหลัง สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ ผมมีออเดอร์ที่สั่งไว้ เบียร์ห้า ห้าถัง เออ มันมาถังเดียวอะ ลุง มันมาถังเดียวอะลุง เอาแล้วลุงขับวนไปไหน <laughs> โอเค จอดแล้วนะ อ่า อ๋อ โอเค ระบบถืออย่างนี้นี่เอง เข้าใจละ แล้วก็มาวางตรงนี้ แล้วไงต่อ โอ้ มาเปิดป้ายครับผม เดี๋ยวเราเปิดร้าน เออ เราเลือกตาก่อน อืม ผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน White Pony นี่ไง โอ้โห แล้วทำไมป้ายมาหันมาทางเนี้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยพี่พี่ทำการตลาดยังไงอะป้ายมันต้องหันนอกดิวะ เอ้ยคนมันเห็นได้เหรอเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เขานิยมกันในยุคยุคกลางครับผม เออ โอ้โหมันหมุนได้ โอเคครับกลับเข้าบาร์เรา เราต้องไปเตรียมลงไปเตรียมเบียร์ก่อน โอเคใส่แก้วเลย เออ เอ้าอะไรอะโอ้โห ในการเทเบียร์ต้องเทพอดีด้วยได้เลยครับ เออ perfect ครับผม มามาเออ โอ้โหนักเทนักเทเบียร์ครับผมเรียกผมว่าบาร์เทนเดอร์ มาครับมาครับ นี่ห้าแก้วพร้อมสวัสดีครับลูกค้า ลูกค้าเออโอ้ยเบียดเบียดเฮ้ย ชิบหาย เอ้ยเดี๋ยวลูกค้า ไปย่ำโคลนที่ไหนวะเนี่ยทีหลัง โอ้ยไม่เป็นไรฮะลูกค้า เออเราต้องทำการเสิร์ฟ อ่าหยิบมาแก้วหนึ่งเอาไปครับ อะไรอะ เออนี่ครับผมเบียร์เบียร์เรืองแสงด้วย อร่อยไหมครับ อร่อยก็บอกมาเถอะหน้าอุ้ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงดื่มเบียร์ด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้โหแวะคุยแวะคุยกันหน่อยไหมครับ โอ้ตาตาแบบว่าเธอมีตัวดวงตาที่สวยงามมากเลย เอ้ยเดี๋ยว อะไรอะแป๊บนึงแป๊บนึงก่อนเสิร์ฟเดี๋ยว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  โอ้โหลูกค้าลูกค้าทานอย่างนี้เลยเหรอโอเคครับผมทำการเสิร์ฟให้เขาก่อนเลยเอาไปครับผม เออสวัสดีพี่ครับพี่สาวแป๊บนึงนะฮะมีคนกินเลอะเทอะ เออ มันถูได้ไหมเงี้ยมันขัดได้ไหม <laughs> มันขัดได้ไหมมันขัดไม่ได้นะโอเคสวัสดีครับเอาเบียร์ใช่ไหมครับเอาไปครับ เอ้า อ๋อเบียร์ อันนี้เบียร์เน่าปะเนี่ย เอ้ยอันนี้ไม่ใช่เบียร์ร้านผมนี่นี่พี่พี่แอบไปยักยอกปะเนี่ยแล้วมันจะกล่าวหาผมไม่ได้นะ ว่าแต่มันทำความสะอาดยังไงวะ ฮะ อ๋อนี่ครับต้องทำการขัดก่อน แป๊บนึงพี่ รอผมแป๊บนึง อ่าสะอาดแล้ว ร้านเราต้องสะอาด อืมช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดีเลยสินะโอ้ผมเข้าใจอืมว่าพี่เอาอะไรนะพี่โอเคพี่เอาเบียร์นะ เออ เออเราต้องไปล้าง ใช่ไหมเราต้องไปล้างใช่ไหมโอ้เราต้องไปตักน้ำก่อนถึงจะล้างได้ โอเคโอเค งั้นแป๊บนึงพี่เอาเบียร์ไปก่อน โอเคผมขอไป ตักน้ำก่อน อ้าวแล้วถังเราอะถังเราอยู่ไหนวะโอเค โอ้เราต้องหมุนอย่างนี้อืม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 โอเคได้น้ำมาแล้วแล้วไงต่อ เอาน้ำแล้วไงต่อ โอเคน้ำเทตรงนี้เออแล้วแค่นี้เราก็จะเทได้หรือเปล่า อ่า โอ้โหง่ายไม่ก็ไม่ก็ง่ายนี่หว่าโอเค ทำการล้างแก้วครับ แป๊บนึงครับผมขอไปเสิร์ฟ เบียร์พี่เขาก่อนเออพี่แป๊บนึงได้ไหมพี่แป๊บนึงได้ปะโอ้โหเบียร์เราหมด เอาลูกค้าลูกค้าแป๊บนึงนะครับพอดีว่าเบียร์เราหมดนะครับเอ่อต้องรอสองนาทีแป๊บนึงฮะ ผมขอไปสั่งเบียร์ก่อนแล้วอยากรู้ว่า อันนี้มันจะทำมันสั่งยังไงมันใช้ระบบสั่งยังไงแล้วสั่งปุ๊บถึงเลยอะ โอ้โหอาจจะเป็นระบบที่ดีซื้อเบียร์มา นี่เราเอามาเลยนี่เราสั่งเยอะๆเราชอบความเยอะๆพี่ครับสวัสดีครับ ครับคุณพ่อครับพอดีว่าลูกค้าเรารีบเหลือเกินเอาตั้งแต่ตรงนี้เลยได้ไหม พี่พี่พี่ พี่หยุดก่อนพี่ผมบอกว่าพี่ไม่ต้องโอ้โหพี่เอ๋ย เอาเอาเข้าไปเอา จริงๆจอดตรงนู้นก็ได้นะ อืม โอเค มาหยิบไปเลย มาครับ แต่ตรงนี้ มา เติมอืมมามาครับผมพี่เบียร์ที่พี่ต้องการเอาไปเลยพี่เอาไปเอาไปเอาไป ผมถามจริงเหรอพี่นั่งสามคนพี่เหงาไหมเนี่ยชายชาตรีสามคนเนี่ย เป็นการเป็นการดื่มเบียร์ที่โคตรเหงาอ่ะพูดจริง <laughs> ไม่มีอะไรเลยทั้งร้านอ่ะมัน มันมันมีแค่เนี้ย โหพี่ผมยอมใจพวกพี่จริงว่ะ โอเคในระหว่างที่พี่นี่ผมเติมเบียร์แล้วกันนะพี่ อ้าวพี่ไปแล้วคนนึงโอ้โห โหที่นี่คือเขาไม่กลัวเลยนะว่าว่าจะโดนโกงอ่ะคือวางเงินไว้เรียบร้อย นี่ชีวิตชีวิตประจำวัน แรกๆเราอาจจะต้องทำงานหนักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวในอนาคตเราค่อยจ้างคนมาเราจ้างบริการด้วยก็ได้เนี่ยสมัยนี้รู้สึกว่า คนน่าจะอ้าวสวัสดีครับพี่สาว โอ้พี่สาวมีดื่มคนเดียวเลยนะครับเนี่ยโอเคงั้นก็ หุ้ยอะไร level up ว่ะ หุ้ยมีของ แป๊บนึงชนขอชนแก้วพี่สาวได้ปะ อ่า level up ตอนนี้คือ level up เราใช้เงินห้าสิบบาท เฮ้ยสี่สิบ ใกล้แล้ว ขัดก่อนขัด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 ถูขัดถูขัดถูถูโอเคสะอาดแล้วพี่ เอามาเท่าไหร่ เฮ้ยห้าสิบพอดีเรามาดูกันครับผลประกอบการวันนี้ห้าสิบบาทแรกของธุรกิจเรา อัพเป็นเวลสอง ไหนดูสิ นี่ครับผมเราอัพมาแล้วก็คือ ทำความสะอาดโซนนี้ออก โอเค งั้นก่อนอื่นเราต้องซื้อโต๊ะมา อุ้ยเรามีตังค์ซื้อโต๊ะด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหเราสามารถมีโต๊ะ เอาว่ะร้านเหล้าเราโอ้โหโรงเตี๊ยม เราจะมีโต๊ะใช้แล้วแต่ว่าโอ้โหร้อยห้าสิบบาทเลยนะ หืม โอ้โหเลอะเลอะเลอะอัดหน้าด้วยโอ้โหพี่พี่แปรงแปรงฟันมั้งนะ เฮ้ยทำไมคนมันไม่มีเลยอะ ฮะเดี๋ยวนะครับพี่สาวพี่สาวตรงนู้นมีร้านไว้โพนี่นะบอกเลยว่าร้านนี้ดังมากร้านเปิดใหม่ จริงๆนะพี่ พี่พี่พี่ผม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  <laughs> พี่ไปเถอะพี่ผมผมเชื่อพี่เข้าร้านผมเถอะพี่ผมผมขอร้อง โอ้โห ไม่เหลียวแลเลยอะอืม รู้สึกว่าตรงนี้มีรอยเท้าด้วยครับโอ้โหคนคนที่นี่คือเขาไม่ล้างรองเท้าเลยวะเนี่ย โหเลอะมากอะ สวัสดีครับผมเออโอ้ยพี่คนนี้สะอาดว่ะ ไม่มีรอยเท้าเลยเนี่ย โอ้โหนี่แสดงว่าผู้ดีผู้ดีเราต้องเสิร์ฟให้แบบดีๆสวัสดีครับคุณลูกค้า ขอเชิญเบียร์เกรดดีหนึ่งแก้วครับโอเคครับผม ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ ลูกค้านี่ผมผมแค่มองหน้าก็รู้สึกว่ามีราศีเลยนะครับเนี่ยราศีจับ ดูท่าทางแล้วจะมีตังค์ผมขอทิปหน่อยได้ไหมฮะ บริการดีขนาดนี้ขอทิปหน่อยได้ไหมครับ ไหนผมเชื่อเลยว่าพี่ต้องมีเงินถัง โน่ โอ้โหสิบห้าบาท สุดยอด สวัสดีลุงลุงทำงานอะไรเราอะฮะลุงสั่งแต่เบียร์เนี่ย เพราะเห็นว่าผมขายแต่เบียร์งั้นเหรอจริงๆผมก็มีอาหารนะ มีหรือเปล่าวะ เหมือนจะไม่มีนะสวัสดีครับน้องสาวน้องสาวอายุถึงหรือเปล่าเนี่ยอายุไม่ถึงเข้าไม่ได้นะ ฮะ อ้าวลุงไปแล้วแป๊บนึงดูดูตังลุงก่อน เงินหนาหรือเปล่าลุง อุ้ย เงินเงินเงินแกหนักอยู่นะสิบห้าบาท อะโอ้โห สภาพวันนี้เราทำเบียร์ห้าแก้วเสียแก้วหนึ่ง อะไรใครไออะไร อะ อะ โคตรขาดทุนเลย เราเติมเบียร์เจ็ดแก้วโหเสียสองแก้ว บอกเลยว่าโคตรขาดทุนทิ้งไปทิ้งไปเลยครับ ของที่ไม่ดีเราจะไม่เสิร์ฟกับลูกค้า ใช่ไหมพี่สาว นี่ฮะเสิร์ฟครับผม อ่ายินดีต้อนรับครับ ป้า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 ตูเป็นคนเป็นบาร์เทนเดอร์หรือเป็นพนักงานล้างแก้ววะเนี่ย โอ้โหมันจ้างคนไม่ได้หรอวะพี่เข้าใจผมปะผมเหนื่อยแค่ไหนอะฮะ โอเคพี่เงินถงเงินถังเอามา โอเคเก็บแก้วใครกินหกวะเนี่ยฮะลุง ลุงกินหกเหรอเมื่อกี้ ลุงกลับมาก่อน กลับมาก่อนเลยลุงไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ กูลุง โอ้ผักผักไม่เข้าด้วยโอเคลุงปล่อยไว้ก่อนนะไว้รอบหน้าผมตัดขาลุงแน่ผมบอกเลยผมโหด โอ้โหกินแค่แก้วเดียวนี่กินหกอีกแล้วเนี่ยเอ้าน้ำหมดไม่เป็นไร เรามีนี่เรามีเรามีเราเติมเตรียมไว้แล้ว เออ เอาสวัสดีครับลูกค้า รับเบียร์ที่เดิมนะฮะอันนี้คือเบียร์ แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าคำป้าย อืมจะถามจริงเหรอพี่พี่ พี่ไม่คิดจะมันแบบว่าคุยกันเลยเหรอวะ สงสัยผมต้องซื้อดนตรีมาด้วยนะมันเงียบเกินไปว่ะสวัสดีครับนี่คือเป็น รุ่นทดลองครับผมพี่กินเบียร์หรือเปล่าเออพี่ นี่คือเป็นการตลาดครับเราต้องเดินออกมา หุ้ยหุ้ย ตรงนั้นอะไรอะตรงนั้นมีอะไรอะสวัสดีครับคุณทหาร คุณสนใจกินเบียร์หรือเปล่า ฮะ
อืมอืม
ฉันไม่ปล่อยให้เธอเข้าเมืองงั้นหรอก
อืมอืม
อะไรวะเนี่ย โอเคครับ เหมือนว่าเขาไม่ค่อย friendly เท่าไหร่ โอเค งั้นเราถอยเลยดีกว่า โอเค มีกลับมาปุ๊บมีคนกินหก โอ้โห สภาพ ไม่ไหวแล้วว่ะ เราต้องซื้อ ต้องหาซื้อตัวละ โอเค ก่อนอื่นเราพัฒนานี่ก่อนละกัน อ่า มันจะเป็นสี่ที่นั่งปะ โน่ โอ้โห บาร์เรามีช่องเพิ่ม โอ้โห ไปปรับปรุงตอนไหนวะเนี่ย อ่ะพี่ เอาเสิร์ฟเลย โอเค แล้วเราทำการซื้อโต๊ะมา มา มาดีกว่า แป๊บนึงนะ ผม ผมอยากรู้อะว่า สั่งโต๊ะได้อะไรอะ อุ้ย สั่งโต๊ะมาเป็นกล่อง โอ้โห มานี่เลย อ่ะ มา นี่ครับผม เรามีเก้าอี้แล้ว เราจะตั้งไว้ตรงไหนดีวะ เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน นี่ โอ้โห โคตรสวย สั่งมาอีกครับ ผมอยากได้โต๊ะอีก ผมบอกเลยผมชอบโต๊ะเยอะๆ นี่ อันที่สองเราวางตรงนี้เลย เออ โอ้โห นี่ดูเป็นร้านขึ้นมาเลยเนี่ย อ้าวพี่ มีโต๊ะแล้ว พี่ไปนั่งบาร์อะไรอีกวะ คนเราบางคนเขาไม่ชอบนั่งโต๊ะครับ เราชอบนั่ง เขาชอบนั่งบาร์ การที่นั่งบาร์ครับ เราจะได้คุยกับบาร์เทนเดอร์นั่นเอง โอ้โห แก้วนี้มันชงกันยังไงเนี่ย อร่อยจริงๆ โอ้ เข้าใจพี่ โอ้โห แก้วนี้ผมสั่งมาน่ะ ผมไม่ได้ชงเอง <laughs> เดี๋ยวนี้มันมีเรียกว่า Delivery น่ะ สั่งเบียร์แล้วเอามาวางให้พวกคุณกินเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องทำเองฮะ เราใช้ Delivery Delivery สั่งเองทำเอง เฮ้ย สั่งเองเสิร์ฟเองนี่ ไม่ต้องทำ อะไรอันนี้อะไรอะ หุ้ย โต๊ะอะไรอะ โอ้ว้าว เหมือนเป็นโต๊ะที่ เอามาทำไมวะเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นโต๊ะแบบว่าวางเบียร์ เพื่ออะไรอะ แล้วมันต่างอะไรอันเนี้ย โอ้ลูกค้าไม่มีเลยเว้ย นี่ครับ อันนี้คือความเสี่ยงครับ เวลาเราลงทุนกับอะไรเพิ่มเติม เราต้องแคร์ถึงด้วยนะครับ ว่าลูกค้ามันจะมีตามปริมาณที่เราเพิ่มมาหรือเปล่า แหม ฟังไปมาก็งงอีกใช่ไหมครับ ผมก็งง นี่ครับเติมน้ำ โอเคแล้วล้างแก้ว ตามสเต็ปเดิม อ่า เฮ้ย สวัสดีครับ โอ้โห นี่มาเป็นคู่ เอาว่า เออ โอเคครับพี่ แป๊บนึงนะ สวัสดีครับ คุณลูกค้า นี่ครับเบียร์มาแล้วครับ อืม โอ้โห เลยเลย เข้าไป เข้าไป โอ้ โอ้ นี่มันเป็นเบียร์ที่รสชาติดีเยี่ยมจริงๆ อืม ไม่ทราบว่าคุณใช้หลักสูตรอะไรในการชงเบียร์เหรอครับเนี่ย เออ ผมสั่งมา อุ้ย โอ้โห มาเป็นคู่หมดเลย อ่า พี่เอาอะไร พี่เอาเบียร์ใช่ไหม ผมรู้อยู่แล้วว่าพี่เอาเบียร์ อืม รู้อนาคต ไอ้แย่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  เอาดีดีรักรักรัก อันนี้น่าจะคุยธุรกิจกันอยู่นะครับผมฟังไม่ผมฟังไม่ออกอ่ะผมไม่ไหวแล้วผมผมรู้สึกว่า เราจะรวยได้ไหมเนี่ยสวัสดีครับคุณผู้ชายผมวางเบียร์ก่อนเลยได้ไหม ไปพี่ โอเคพี่ ตั้งแต่ทำมานี่ผมยังไม่ได้พักมือเลยนะ อันนี้จริงๆเนี่ยเกมมันควรจะ มันจะควรให้พักวันบ้างๆไม่ได้หรอวะ นี่คือ ตูทำมาตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ ต้นนี่คือยังไม่ได้พักเลยนะ ไม่มีแบบสรุปวันเลยเหรอวะเนี่ย ฮะ โอ้โหลูกค้าก็มาอีกแล้ว โอ้ ผมไม่ไหวแล้ว อาลุอาลุง เอานี่ไปเองแล้วล้างกันเองด้วยผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว ไหนทุกคนชอบเดินทางนี้ไหนตรงนี้มันมีอะไรดี ฮะ อุ้ย หายตัวไปแล้ว เอ้า ชิบหายแล้วคนคนมันหายตัวได้เนี่ย งั้นผมก็ ขออนุญาต หายตัว เดี๋ยวนะนี่นี่เนี่ยเดินมาไกลมากแล้วนะ มันมันมันเดินไปได้อีกเหรอ เอาออกมาได้ไกลขนาดนี้ก็ลาโลกละ <laughs>